56 คาบูนมหนูเบอร์เท่าไหร่ วัยรุ่นอยากใส่คาบูเคเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม <laughs> มาดูกัน อันนี้ก็ลูกค้าเอา คาบู30นะครับเคเหลี่ยมปาก30มาให้ลองไล่ดูเดี๋ยวมาดูกันว่า ใช้เบอร์นมหนูเบอร์เท่าไหร่ แล้วคลายอากาศกี่รอบเข็มเร่งล็อกไหนอ่ะรอแป๊บรื้อก่อน รื้อหมด <laughs> หลังจาก รื้อไล่นะ ก็อยู่ที่นมหนูน้ำมันเบอร์110อากาศอยู่ที่35แล้วก็ เข็มเร่งอยู่ล็อกไหนเลยแป๊บนึง เข็มเร่งอยู่ล็อกกลาง นะเดี๋ยวเรา ประกอบแล้วมาบิดกันดู <laughs> ก็ มาขี่ดูกัน โอเค ก็ ประมาณนี้ จูนออกมาหนึ่งรอบกับ 90 องศาไหมหนึ่งรอบกับ90 องศา <laughs> แต่ละคันมันก็ไม่เท่ากันเอาแค่เป็นแนวทางได้คันนี้เป็นคาบูเคเหลี่ยมปาก 30เบอร์น้ำนมหนูน้ำมันเบอร์110อากาศ35เข็มเร่งอยู่ล็อกกลาง แต่ถ้าเร่งได้แล้วออกไปสะดุดก็เอามาไว้ล็อกบนก็ได้ ก็แล้วแต่เทคนิคของใคร ไม่เหมือนกัน <laughs> ถ้าชอบก็เอามาที่อื่นดีกว่าก็พาไป เอามาฝากเป็นเทคเล็กๆอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ